โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะแจ๊คก็วันนี้มาอยู่กับผมนั่นเอง JEDE TV แล้วก็ โฟร์ เอส Gamer นะฮะเราก็มาอยู่กับ minigame Murder Murder อะไรวะไม้
Murder murder murder
Murder เออเรามาเนียนเป็น skin นะฮะ skin skin หนังสือแล้วก็ skin อะไรวะไม้
กับ skin หิน
skin เป็น
stone
เออ
ใช่ป่ะ
เออใช่
เราใช้ skin stone ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยกูเข้าเข้าได้ปะเนี่ยไม่ได้ว่ะ แต่ได้เนี่ยโคตรจะดีเลย
เฮ้ยเนียนอยู่นะเว้ยด่านเนี้ยเนียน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 
เอ้ยกูเอ้ยกูเอาไอ้นี้ก่อนดีกว่า skin นี้ก่อน ไอ้ไอ้นี่เป็นไหมหลังกูไอ้เหี้ย
<laughs> เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
เฮ้ยไอ้ตัวนี้มันอยู่หลังกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยยัดเข้
มันชื่ออะไรอ่ะ
มันน่ายังไม่เห็นมันตัวเสียอะไรไม่รู้น่าจะเป็นดมหรือเปล่าดูมอะดูมอะ D O O M อะเฮ้ยธนู drop ว่ะแล้วกูเอาธนูก่อนดีกว่า เฮ้ยผู้หญิงมา
เอ้ยมี skin ไม้ด้วยมีคนเป็น skin ไม้ด้วย
เออเออมีคนหนึ่งเอ้ยไม้
เอ้ย skin เหมือนเราสวัสดี
เอ้ยไม้มึงอยู่ไหนมึงเป็น skin อะไรอะ ฮะ
skin ไม้ skin ไม้มีคนเป็น skin เหมือนเราด้วย
เอ้ยไม่ต้องกด shift ก็ได้เนาะกูว่ากูได้ธนูแล้ว
ว่าแม่งตายแน่เลยโดนกูโดนทับ
ไอ้เหี้ยโอ้กูโดน ไอ้ไม้
ใครเป็นอ่ะ
เนี่ยตัวนี้เป็นอะมันถือดาบอยู่อะ ไอ้ไอ้ดูมอะไรเนี่ย มึงอยู่บนเหรอ
อยู่ด้านละอยู่เองทีพีมาดิ
เฮ้ย ทีพีได้ด้วยเหรอไม่ใช่ละ
ทีพีได้ด้วยวะ
ไม่ใช่เอาชีวิตรอดนะจ๊ะ เอ้ยโอ้
นะจ๊ะ
ไอเนี่ยเนี่ยใครอะอยู่บนเนี้ย น่าจะเป็นคนอื่นนะ
คนที่ชื่ออะไรอ๋อดูมสเลเยอร์เนี่ยเหรอ
เออเออใช่ไอ้ไอ้นั่นอ่ะเป็นมันมันอยู่เนียนโอ้ยไอ้ไม่มันอยู่ฝั่งเนี้ยเหี้ย ไม่เนียนได้ใจเลย เฮ้ยเนียนอยู่ไหม
มันอยู่
เนียนเนียน
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
มันอยู่ล่างอ่ะเอาชนะ
เอ้ยเย่
ขอเป็น murder ดีกว่าแม่งกูจะฆ่าไม้เออทีนี้แหละแม่งเนียนแหละเอออ่าอ่า
อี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 
สวัสดีครับ
เอ็งเป็นอะไรเอ็งเป็นอะไร
ไม่เป็นไอ้สีเขียวอะอะไรวะเออนั่นแหละ
innocent เหรอ
เออใช่ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปเนียนก่อนเลยนะจ๊ะ
เอ้ยมีคนเป็นหินเหมือนกันเฮ้ยดาบดาบใครถือดาบ
เออใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่มึงเป็นเหรอ
ไม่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 
เอ้ยมาไหมมาทางนี้เอ้ยใครวะน่ะมึงปะ
เราเราเรา
เออเออมามา บอกเรามาเนียนตรงนี้อ่ะไอ้เหี้ย มันก็ได้ยินเสียงแค่แถวเนี้ยนั่นแหละ ฮี
เฮ้ย
มามึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นมึงอะมาเมื่อกี้อะ ไอ้เด็กเหี้ยมึงตาย เดี๋ยวกูไม่ไปบนดีกว่าไอ้เด็กกูตาย ไม้โดนหลอกไว้พี่ไม้โดนหลอกครับผมเอ้ยช่วยเย่ด้วยนะฮะ
เย้นี่เกมตอแหล
เดี๋ยว เออมันได้เกมตอนแหลไม่ใช่แล้วไม่ได้เกมเนี่ยด้วยเขาเนี่ยเออ เอ้ยมันมีทั้งหมดเอ้ยสี่คนอ่ะตอนนี้ไอ้เหี้ย นี่มึงเนียนเป็นสี่คนเลยอ่ะเดี๋ยวกูจะหาเจอไหมเนี่ย
ใช่มีหินเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวฮะถ้าถ้าเดินตรงไปข้างบนก็โอ้เยอะเลยคนอ่ะ
โอ้โห
ยังไง
นี่มึงเฝ้าเลยเหรอ
ไม่เองรอรอเดี๋ยวรอให้มันกดแล้วค่อยวิ่งไป
เนี่ยมันไม่กดให้อ่ะไอ้เหี้ยพอกูเดินแม่งมันมันก็กดเดี๋ยวมึงดูอ่ะเนี่ยมึงถือธนูด้วย มึงรู้ว่ากูเป็นแน่ที่ผ่านมึงดูดิ
เอ้ยไปตรงไปตรงไปตรงไปเจอหินแน่นอน
ไหนว่า ไหนว่าหินอยู่ไหน เหี้ยเพื่อนเพื่อนมาทางนี้มาทางนี้ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้เออมามันมาจริงเว้ยมึงมาก็ตาย
ก็ดีอ่ะ
ไอ้ควายโดนหลอก ไอ้เฮ้ยเฮ้ยกูกูเฮี้ยจังวะทำไมกูเฮี้ยจังวะเนี่ย เฮ้ยกูขอโทษนะ
เพิ่งรู้เหรอ
ไม่ไม่ไม่กูเพิ่งเฮี้ยครั้งแรกนั่นน่ะเฮ้ยไม้
นี้
หินอยู่ไหนวะ
อย่าไปหากันเฮ้ยมีมีคนเป็นหินอีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
อยู่ด้านล่างสุดเลย
ล่างสุดเหรอโอเคเดี๋ยวผมไปหาเองนะเจ๊ เฮ้ย
ตรงตรงนั้นอะตรงที่มีไอ้นั้นอะที่มันมีกับดักอะคนอยู่เยอะมากตรงนั้นเองเองกลับมาดิเองลงมาด้านล่างดิทางเนี้ย
ไหนวะ โดนอะ แม่งแหลกชิบหายทางไหนอะ
เองขึ้นไปทำไมด้านบน ลงด้านล่างดิ
อ๋อเฮียฆ่ากันตัว <laughs> ฆ่ากันเองเฉย
อ่ะลงด้านล่างอะลงด้านล่างดินะไม่ใช่ทางนี้
เนี่ยล่างล่างนี้เหรอ
เออ
เราจะไปบนยังไงอะ
สองนั้นเดี๋ยวค่อยเอาตอนหลังก็ได้
ไหนอะ ไม่หามีใคร
นี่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 เห็นไหมนู่นนู่นนู่น
เอ้ยแม่งเนียนเพื่อนเพื่อนมาเนี่ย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 
นู่นด้านหลัง ไอ้มันถือธนูแล้วมันถือธนูมันถือธนู
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เฮ้ยมันเห็นกูถือดาบกูขอโทษกูยังไม่ฆ่ามึงไอ้มาเพื่อนเนี่ยเออตาย เด็กเหี้ยเอ้ย มาอยู่ไหนอีกอะเออ แวบแวบ อย่าแม่งถือธนู เออแม่งถือธนูเหี้ย ไม่ชนะ เย้ ไม่
ชนะเหรอ
เออเหี้ยกูเห็นธนูแม่งแวบแวบกูฆ่าแม่งเกือบตายแล้วเฉียดหัวนิดเดียวอ่ะดูเนี่ยลูกธนู
เฮ้ยด่านนี้
เออ ด่านนี้กูขอเนียนสมุดแล้วกันนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออไม่เอาไม่เอาเป็น murder แล้วไม้เป็น murder บอกด้วยนะเจ๊
ไม่ไม่ไม่เป็นหรอกเรา
อ๋อใช่เหรอใช่จริงเหรอเอ้ยสมุดที่ไหนว่าแม่งเนียน
เนี่ย
อืม
ตรงกลางเนี่ยเต็มเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่อยู่ใกล้มึงนะไม้กูไม่อยู่ใกล้มึง
อันเนี้ย
<laughs> เอ้ยกูเจอแล้วไม้
เฮ้ยเจอแล้วตรงนี้คนเนียนเลย
เนี่ยนั่นน่ะอืมเดี๋ยวเปลี่ยน skin ก่อน เออ
เฮ้ยเจอ murder เจอแล้วเจอแล้ว
ใครเป็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ยังไม่เห็นเว้ย มันเป็นหรือเปล่าอ๋อเพื่อนเรานะฮะนึกว่ามันเป็น <laughs> เฮ้ยมันเห็นกูป่ะล่ะ
เอ้ยชิบหายเอ้ยเยอะเยอะ
ไม่ใครเป็นอ่ะ
มันมีตัวหนึ่งเป็นอ่ะมันมันเป็นตัวเหมือนกับ
ไม่เห็นกู
เนี่ยมันตีคนหมดเลย
เฮ้ย เพื่อนกูตายอ่ะอ๋อยังยังมันหนีไปทางนู้น
ตัวตาสีฟ้าเป็นคนตาสีฟ้า
สีฟ้า
ถามดิ คนที่ชื่อเอจีอ่ะ
เอ้ยกูขอเนียนดีกว่าแม่งจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย
งา
งะมามึงต้อง มันเนียนอยู่ใกล้ๆดี
ไม่เราตายแล้วไงเมื่อกี้เราโดนมันเราเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช่เหรอ ไหนวะ
อยู่ด้านหน้าเองเลยนี่มันตีเพื่อนเองไปแล้ว
เออ เอ้ยใช่ป่ะนั่นอ่ะไอ้ที่มือไฟป่ะมือไฟอ่ะ
มือไฟมือไฟไง
เออ เหี้ยแม่งไม่เห็นกูดูขนาดแม่งมีช่องเอ้ย
เอ้ยมันตายเอ้าเอ้า
ใครตายวะ
เจ็ดเลยแค่สี่คนละ
กูเนียนก่อนดีกว่า เออให้มันเห็นแบบว่านิดนิดนิด เออให้มีช่องนิดหน่อยให้มันเห็นจะรู้ว่าเราเนียนจริงอ่ะเออแม่งสมุดเนียนจริงอ่ะ
เอ้ยมันข้ามเพื่อนหมดเลยอ่ะแม่งโคตรเทพอ่ะ
เฮ้ยเหลืออีกสี่คนนะเว้ย
สามคนสามคน
สามคนเออยัดแค่เหลืออีกสองนาทีอะไม้กูจะรอดปะเนี่ยอ๋อ
ส่วนไอ้นี่อยู่อะไรนี่มันใส่ skin หินแม่งมาอยู่ในต้นไม้
อ๋อไอ้ควาย ไอ้เหี้ยกูเนียนไปก่อน
ไอ้ตัวไอ้ชื่อตัวอีน้ำหน้ามันก็วิ่งอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
มันมันอยู่ไหนไม่รู้อะ
กูได้ยินเสียง เฮ้ยเพื่อนเรามามันรู้ไหมเห็นหรือเปล่าขนาดเพื่อนยังไม่เห็นไอ้ไม้ดูดิ มันผ่านต่อหน้ากูสบายเลย
ไอ้ตัวนี้มันไปด้านล่าง
ดูแม่งผ่านไปผ่านมาเพื่อนเราไอ้ที่ชื่อ
มันไปที่ห้องน้ำอ่ะมันไปที่ห้องน้ำ
ชื่อ E K O E อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวพลาดเฉยเลย
เฮ้ยมันเฮ้ยธนูธนู เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
นั่นเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราวิ่งเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมันมาเออเฮ้ยมันมันเออดูดูดูโอ้โหมันยังไม่เห็นกูอ่ะ กูเนียนนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันไปฆ่าอีกคนนึงนี่หว่านี่ดูแล้วมันจะตรงมาไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเนี่ย
กูอยากดูอ่ะโอ้ยมันผ่านมา มึงไม่เห็นกูมา
โคตรจะเถื่อนเลยเอ็งวิ่งเลยเอ็งวิ่งเลยวิ่งเลยสิบห้าวิวิ่งเลย
โอเค
เพื่อนวิ่งหมดเลย
วิ่งไปไหนวะ
วิ่งไปไหนก็ได้แบบวิ่งอ้าวจีจีโอ
จะเอาชนะ เย้จีจีครับผมแม่งเนียนจริงอ่ะ
ขอให้ได้ด่านนี้อีกเถอะ
กูขอไม่เป็นเอ้ยมี
มีคนไป skin ต้นต้นไม้ด้วย
skin ต้นไม้ด้วยว่ะ
ใช่ไงอยู่ตรงกลางอะเจ็ดเจ็ดรอด้วยดิ
เย้เอาเรื่อง ฮะ
เออเอ็งไปทางไหนอะห้องน้ำชายเหรอ
เนี่ยนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาไอ้นี่ก่อนไหนวะ ไอ้ที่เราไปเมื่อกี้อ่ะ
มาข้างบนดิมาข้างบน
ที่ไหนวะมา ไอ้ที่กูไปเมื่อกี้อ่ะ
มาข้างบนดีกว่า
ไอ้ห้องเมื่อกี้อ่ะ
มาข้างบนก่อน
ห้องไหนอ่ะ
มาข้างบนก่อนเราพามาที่เนียน
ห้องบนเหรอ ได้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  มามา <laughs> เดี๋ยวรู้เลยไอ้ไม้เนี่ยสมุด เนี่ย
นี่นี่นี่ห้องนี้ก็มีสมุด แต่ไม่เนียนว่ะ
เอ้ยกูเนียนวะ ทำไมแม่งไม่โดนฆ่าเลยวะไม้มันอยู่ไหนอะ
เนี่ย
ฮะ
ไหนเองสมุดไหน
ไม้เองอยู่ไหน เนี่ยสมุดตรงกลางเนี่ยมันจะมีอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอ็งมานี่ก่อนมานี่ก่อนโอ้โหได้ที่เนียนแล้ว
ใช่เหรอ
นี่นี่บนอ่ะเห็นไหมด้านบนอ่ะ
ไหนอะ นี่เหรอกูอยู่หลัง
นั่น
นี่เหรอ
นั่น
ฮะ เอ้ยขึ้นเลยขึ้นไปเลย ชึบ
นี่ตรงนี้
เอ้ยกูขึ้นไม่ได้ว่ะ เอ้ยกูขึ้นไม่เป็นว่ะ
เนียนจริงอย่างเลย ว่าเออแล้วก็แล้วก็ไปสุดๆแล้วค่อยค่อยโดด
มากูไปไม่ได้ว่ะ เออ
เออ
มามาถ่ายคลิปถ่ายคลิป ถ่ายปก
แต่รูปไว้ว่า
คลิป เออชึบ แชะเออได้ยังได้ยัง
นั่นแล้วนั่นแล้ว
ได้ยังไหม ได้แล้วมึงก็ตาย
ไอเด็กเหี้ย
ไม่ได้ปกคลิปแล้วมึงก็ตายนะหมา มึงสำคัญก็แค่ปกคลิป minigame ตอนแหลใช่ไหมหมาฮะ
ว่าเด็กเหี้ยเลยว่าทำไมไม่มีใครตายเลยวะ
ใช่เหรอ เออแม่งกูว่าแล้ว เออตายมึงตาย <laughs> มึงตายไอ้ไม้เองอยู่ไหนวะมึงเองตายนี่นี่หว่า
กูตายแล้วแต่มึงอะไรฆ่า
<laughs> กูขอโทษทำไม โอเคตายหนึ่งตัวมึงตายมึงตายมึงตาย เอ้ยมึงถือธนูไอ้กูตายแน่เหี้ย ไอ้เหี้ยธนู อู้ อือ
เจ็ดมันมาแล้วเจ็ดมันมาแล้วเราเล่น
อือ มันอยู่ไหนเหี้ยกูตกใจ
เราเล่นเราเล่นด้านหลังด้านหลังไปเอาตัวด้านหลังก่อนเร็วมันไม่เห็นดิมันเออ
ไอ้เหี้ยไปกลางว่ะไม่เป็นเรียกฝูงมาแน่ไอ้เหี้ยถือธนูด้วยไหม
ไม่มีคนไทยแล้วอ่ะ
มึงตายเหี้ยปั๊บ ไม่ทันว่ะ เหี้ยกูแพ้อ่ะไม้ โอเคครับผมเป็นไงมั่งมั่งครับผมสำหรับ minigame Murder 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 เออนะฮะก็เนียนใช้ได้เลยนะผมก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ที่ช่อง JEDE TV แล้วก็ช่อง โฟร์ เอส Gamer นะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Yeah.
มามึงเนียนได้สองเลยว่ะ บ๊ายบาย